ดินอย่างนี้ต้องเป็นกรดเปรี้ยวดินอย่างนั้นเป็นด่างดินเค็ม
Ooh. Magic. No.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราก็กลับมาพบกัน เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการปลูกผักแล้วก็ทิ้งท้ายว่าถ้าจะให้รวยตัวช่วยต้องตรวจดินอันนี้ถือว่าเอามาเป็นประเด็นในการที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในวันนี้เดี๋ยวนี้ราคาพืชผลการเกษตรราคาค่อนข้างตกต่ำไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยปาล์มยางมันสำปะหลังล้วนแล้วแต่เป็นตัวที่ฉุดให้เศรษฐกิจฐานรากของประเทศเรานั้นอ่อนแอจึงเป็นที่มาว่าปลูกผักอายุการเก็บเกี่ยวสั้นปลูกง่ายได้เงินเร็วง่ายจริงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันก็มาเรื่องราวของการปลูกผักผักในที่นี้นี่อาจจะเป็นผักแบบชาวบ้านก็คือทางชมรมเกษตรปลอดสารพิษหรือบริษัทไทยกรีนอะโกรเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะรณรงค์ส่งเสริมให้ปลูกผักจากดินเพราะว่าเราเชื่อว่าแผ่นดินไทยแผ่นดินแม่มาตุภูมิเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะทานเงาะทานลำไยลองกองมังคุดทานเสร็จบ้วนเมล็ดทิ้งไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยยังงอกได้นะแล้วเราก็มองว่าการปลูกผักไฮโดรโปนิกผักสลัดที่อาจจะปลูกแบบไร้ดินนะหรือปลูกบนดินปลูก red oak green oak อะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นพวกไฮโดรโปนิกคือผักสลัดเนี่ยปลูกบนดินก็มีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเยอะแต่ทางเราเนี่ยเราส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นบ้านนอกหรือลูกทุ่งสักนิดหนึ่งนะครับคือจะรณรงค์ให้เกษตรกรปลูกผักพวกถั่วฝักยาวบวบมะระแตงกวาก็เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้แบบชาวบ้านที่เขาส่งตลาดไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะปลูกผักแถวบุรีรัมย์เนี่ยก็จะมีแหล่งภูเขาไฟปลูกหอมกระเทียมแล้วก็มีปลูกผักส่งไปที่โคราชส่วนใหญ่เนี่ยจะจบที่โคราชแล้วเหลือก็ส่งเข้าตลาดไทยอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอยุธยาเนี่ยก็จะส่งเข้าแถวตลาดไทยจริงๆก็ส่งมาจากทางพิจิตรพิษณุโลกด้วยเช่นเดียวกันและสายใต้ก็จะมาส่งที่ศรีเมืองที่จังหวัดราชบุรีอันนี้ก็เป็นเจตนาว่านะอยากให้เกษตรกรเนี่ยที่ผมบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็น่าจะลองหาผักกาดผักคะน้า กวางตุ้งอะไรที่พอจะเสริมสร้างรายได้ให้เราได้ก็ลองมาทำถ้าจะทำให้ประสบความสำเร็จทำให้รวยได้เนี่ยตัวช่วยนะครับตามหัวข้อเรื่องเนี่ยคือต้องดูที่ดินนะถ้าเราหลับหูหลับตาปลูกไม่คือใช้หลักการเดาคือเดาอย่างเดียวว่าเอ้ยดินอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นดินอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันเกษตร สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับต้องชัดเจนเป็นวิทยาศาสตร์ครับชัดเจนเป็นวิทยาศาสตร์นั่นคือต้องขุดดินไปตรวจถ้าไม่ขุดดินไปตรวจเนี่ยเราก็จะใช้เดาประมาณการดินอย่างนี้ต้องเป็นกรดเปรี้ยวดินอย่างนั้นเป็นด่างดินเค็มบางคนก็ยังไม่รู้เลยนะว่าแล้วดินเค็มกับดินด่างดินด่างมันเค็มไหมแต่ที่สำคัญเนี่ยอยากจะให้ตัวช่วยดีๆเนี่ยต้องตรวจดินถ้าดินจะไปตรวจที่ไหนนะง่ายที่สุดก็คือซื้อน้ำยาชุดเทสคิทไปตรวจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็มีชุดตรวจดินตรวจน้ำเป็นน้ำยาหยดเป็นชุดเทสคิทหรือไม่สะดวกก็ต้องเข้าไปที่กรมพัฒนาที่ดินไปถามว่าเอาดินมาตรวจได้ไหมตรวจว่าดินของฉันเป็นยังไงดินเปรี้ยวไหมดินแข็งดินเหนียวเป็นดินชุดไหนดิน มีสภาพเป็นอย่างไรไปตรวจถามเกษตรตำบลเกษตรจังหวัดถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครก็แนะนำให้ไปที่กองปฐพีวิทยาแล้วก็เซ็นทรัลแลบก็มีที่ตรวจดินตรวจน้ำมีทั้งที่ฟรีและไม่ฟรีนะหลักการเพื่อให้รู้ว่าดินของเราเนี่ยเหมาะสมต่อการละลายแร่ธาตุสารอาหารพร้อมต่อการให้พืชผักของเราเนี่ยดูดกินสะสมสังเคราะห์แสงเจริญเติบโตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ดินที่มีประสิทธิภาพเต็มร้อยหรือเกือบร้อยเนี่ยจะต้องเป็นกรดเล็กน้อยนะครับคือจะต้องมีค่า พี เอช อยู่ระหว่าง ห้าจุดแปด ถึง หกจุดสาม เวลาเราเอาดินไปตรวจมันจะมีแถบสีถ้าสีที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคือเลขเจ็ดถ้าน้อยกว่าเจ็ดลงไปเนี่ยจะเป็นกรดมากกว่าเจ็ดเป็นด่างถ้าเราตรวจดินนะฮะต้องวัดให้ได้ประมาณสัก ห้าจุดแปด ถึง หกจุดสาม หรือถ้าเป็นตัวเลขกลมๆก็อีกสองจุดมันก็จะเป็น หกจุดศูนย์ คือ ห้าจุดแปด หกจุดสาม ก็คือ หกจุดห้า นะครับก็ประมาณ หกจุดศูนย์ หกจุดห้า เนี่ยอยู่ในช่วงที่พร้อมต่อการละลายแร่ธาตุสารอาหารให้รากผักต่างๆของเราเนี่ยดูดกินได้รวดเร็วนะทำให้ผักโตเร็วงามเร็วการที่จะเอาดินไปวัดเนี่ยก็ไม่ใช่จะเอา กอบโกยดินผิวดินเอาไปให้เขาตรวจนะต้องดูว่ารากพืชรากผักของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะต้องขุดลึกลงไปสัก หนึ่งถึงสอง หน้าจอบนะเพราะว่าเราเราทำแปลงเราขุดพรวนดินเนี่ยรากของผักมันอยู่ลึกลงไปต้องขุดไปตรงนั้นเพราะถ้าเอาไปโกยดินกอบดินตรงบริเวณผิวด้านบนเนี่ยนะครับบางทีไปเจอขี้เถ้าแกลบไปเจอปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เราปรับปรุงดินโดยเฉพาะกลุ่มวัสดุปูนเนี่ยพี่น้องเพื่อนๆที่ทำเกษตรต่างจังหวัดนี่จะรู้ว่าปูนเนี่ยหลวงแจกเยอะภาครัฐแจกเยอะแจกเอาไปไว้ใต้ถุนบ้านมันลกหูลกตาเมียบ่นก็ลกใต้ถุนบ้านทำไงอ่ะก็เอาไปหว่านโดยหารู้ไหมว่าเวลาจะหว่านปูนเนี่ยต้องตรวจวัดกรดด่างของดินเสียก่อนถ้าไม่ตรวจวัดกรดและด่างของดินเนี่ยเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวครับบางที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยไม่ชิมเลยเนี่ยเติมน้ำส้มอีกเติมพริกอีกมันก็จัดจ้านเกินความพอดีดินที่เราจะปลูกผักได้ดีเนี่ยก็ต้องตรวจดินขุดลึกลงไปสองหน้าจอบอย่าเอาผิวดินถ้ามันต่ำกว่า ห้าจุดแปด ลงไปค่อยเติมปูนเพราะนั้นบางทีเราไปเอาผิวดินมาไปเอาปูนขาวหว่านไว้อะไรไว้มันก็ได้ค่าการปลูกที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงดินคือตัวช่วยที่สำคัญถ้าปล่อยให้ดินเปรี้ยวจัดดินด่างจัดดินที่เป็นกรดจัดเนี่ยจะละลายเหล็กทองแดงพวกจุลธาตุพวกนี้ออกมาเยอะมากเกินไปจนเป็นพิษต่อพืชทำให้รากดูดขึ้นมาแล้วก็ใบสะสมพวกเหล็กทองแดงเยอะเกินไปก็ใบไหม้หรือในบางตัวเนี่ยมันไม่ชอบกรดมันไม่ละลายเมื่อไม่ละลายในกรดมันก็ทำให้พืชขาดได้อีกเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันนะถ้าดินเกินเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบดินพวกนี้ก็สูญเสียไนโตรเจนเยอะแล้วก็มีพวกโบรอนพวกอะไรต่างๆที่จุลธาตุบางตัวที่ไม่ละลายในด่างก็ทำให้พืชขาดอีกและที่สำคัญก็คือดินที่เป็นกรดจัดและด่างจัดในเมื่อเขาไม่ละลายนะแล้วก็ไล่ปุ๋ยไล่อาหารเยอะมากเกินไปเนี่ยทำให้ดินไม่ตอบสนองต่อการใส่ปุ๋ย หมายความว่าจะซื้อปุ๋ยมาในราคาแพงเท่าไรก็ตามเถอะใส่ปุ๋ยเคยใส่ไร่ละหนึ่งกระสอบก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะเปลืองปุ๋ยฟรีถามว่าปุ๋ยดีปุ๋ยปลอมไหมปุ๋ยบางทีก็ไม่ปลอมปุ๋ยแท้ไหมแท้อาแท้แล้วทำไมไม่งามที่ไม่งามมันไปถูกบล็อกถูกตรึงอยู่ใน ดินดินนะครับไม่ตอบสนองต่อการใส่ปุ๋ยจากดินด่างจัดกรดจัดด่างเนี่ยมันไล่แอมโมเนียครับมันเป็นด่างใช่ไหมแอมโมเนียที่ปุ๋ยยูเรียเนี่ยแตกตัวเป็นแอมโมเนียแอมโมเนียรวมตัวกับน้ำความชื้นเป็นแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ก็เป็นด่างด่างกับด่างเจอกันเหมือนแม่เหล็กขั้วเดียวกันมันก็ไล่ไนโตรเจนเราไปหมดเพราะฉะนั้นปลูกผักนะฮะให้รวยต้องมีตัวช่วยตรวจดินนะมิฉะนั้นก็ต้องเสียเงินใส่ปุ๋ยสองเท่าสามเท่ามิฉะนั้นก็ต้องดินเหนียวก็รากเน่าโคนเน่าดินเป็นกรดก็ผักก็ตายผักนี่เซนซิทีฟต่อดินเปรี้ยวนะครับดินด่างเพราะอายุการเก็บเกี่ยวสั้นแล้วก็เป็นผักเนี่ยมีองค์ประกอบของน้ำเยอะอย่าลืมนะครับสนอกสนใจเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารพิษคิดถึงไทยกรีนอะโกรนะครับผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานขออนุญาตลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Ooh.